กับนายอับดุลเลาะห์อัลซานูซี หัวหน้าหน่วยข่าวกรองในรัฐบาลลิเบีย ในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ นายโอแคมโปเปิดเผยนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุขับไล่พันเอกกัดดาฟีผู้นำลิเบียลงจากอำนาจหลายพันคนแล้ว ซึ่ง ICC เตรียมออกหมายจับบุคคลทั้ง 3 ในอีกไม่ช้านี้ค่ะ ขณะที่นายคาลิดคาอิมรัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศของลิเบียก็บอกว่ารัฐบาลลิเบียไม่สนใจต่อการออกหมายจับของ ICC แล้วก็บอกด้วยว่า ICC เป็นเพียงเด็กทารกของสหภาพยุโรปที่ตั้งขึ้นสำหรับนักการเมืองและผู้นำแอฟริกันเท่านั้น พร้อมกับบอกด้วยว่าการดำเนินการใดๆของนายโอแคมโปล้วนมีอคติต่อรัฐบาล และเป็นการหาหลักฐานจากข้างเดียวค่ะ
ค่ะทางด้านของเอกอัครราชทูตรัสเซียและแอฟริกาใต้ประจำคณะมนตรีความมั่นคงนะคะก็วิจารณ์การโจมตีของนาโต้เพื่อปกป้องพลเรือนในลิเบียและรัสเซียกังวลอย่างยิ่งต่อการโจมตีกรุงติโปลีซึ่งทำให้บุตรชายของพันเอกกัดดาฟีเสียชีวิตนะคะแล้วก็ยังบอกว่า ICC ไม่ควรสอบสวนรัฐบาลลิเบียเพียงฝ่ายเดียวด้วยก่อนหน้านี้นะคะนายโอคิมโปก็ได้มีการชี้แจงต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติว่ารัฐบาลลิเบียเตรียมปราบปรามผู้ประท้วงไว้ล่วงหน้าก่อนประท้วงของฝ่ายต่อต้านเนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์หลังจากที่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตูนิเซียและอียิปต์นะคะโดยรัฐบาลก็ได้จ้างทหารรับจ้างมาตั้งแต่เดือนมกราคมจากนั้นก็ปราบปรามผู้ประท้วงด้วยความรุนแรงซึ่งก็เข้าข่ายก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะคะซึ่งเชื่อว่าเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตไปประมาณ 500-700 คนแล้วนะคะทั้งนี้ก็บอกว่าหาก ICC พิจารณาออกหมายจับกัดดาฟีจะนับเป็นครั้งที่ 2 ที่ ICC ออกหมายจับบุคคลในระดับผู้นำประเทศนะคะนับตั้งแต่ที่เคยมีการออกหมายจับประธานาธิบดีโอมาอัลบาเชียแห่งซูดานฐานก่ออาชญากรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวซูดานในจังหวัดดาฟัวด้วยนะคะ
ค่ะ พี่น้องคะทั้งหมดคือรายงานข่าวจากรอบวันทันเหตุการณ์นะคะพี่ไกด์มีอะไรเสริมไหมคะ
ไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะ